สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย เมื่อกี้เห็นวิดีโอคลิปนึง แล้วเราก็ลองทำดู ตอนแรกเราก็มองว่า เฮ้ย มันทำยังไงอ่ะ ทำไม่เป็น พอมาดูอีกทีนึง ประมาณ สี่ห้ารอบ โอ้ มันก็แค่เอามือซ้ายมาวางไว้ แล้วก็เอามือขวามาทาบ แต่มือซ้ายค่อยๆกำ แล้วมือขวามาข้างหลัง อันนี้คือทำแบบช้าๆ ถ้าทำแบบเร็วๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ฟืบ มือขวาเลื่อนไปข้างหน้า อ่ะ ดูแบบตะแคงข้างก็ได้ ปึ๊บ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันก็เลยได้ข้อคิดมาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งมันก็เป็นภาพลวงหลอกตาเรา อยากจะถามว่าท้องฟ้าสีอะไร ใช่ เขาก็ตอบว่าสีฟ้า อ่ะ แล้วน้ำทะเลสีอะไร น้ำทะเลก็สีฟ้า ทำไมถึงเป็นสีฟ้า เพราะฟ้ามันสะท้อนมา ทำให้น้ำทะเลเป็นสีฟ้า แต่น้ำทะเลมันเป็นได้หลายสี เป็นสีขาว เป็นทั้งสีเขียว แล้วท้องฟ้าไม่ใช่แค่สีฟ้าอย่างเดียว เคยเห็นสายรุ้งไหมอ่ะ เวลารุ้งกินน้ำมันมีกี่สี มันก็มีประมาณ เจ็ดแปด สี ถ้าท้องฟ้าเป็นสีเดียวอ่ะ รุ้งมันก็ต้องเป็นแค่สีเดียว เพราะมันเป็นแสงให้เห็น ซึ่งความจริงมันก็ไม่ใช่ บางครั้งเราก็ต้องแบบสิ่งรอบข้างมันก็คอยสอนเรา เป็นข้อคิดดีๆว่า เฮ้ย เราก็คิดได้ อ่า แล้วพอนึกถึงด้านการมองหลายๆอย่าง อันนี้ก็เกี่ยวกับการมองคน คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ถ้าเราคบคนพาล อ่ะ เราก็มีแต่เสียประโยชน์ แต่ถ้าคบบัณฑิต อ่ะ เราก็ได้ประโยชน์ แต่ความจริงมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่แบบต้องอยู่มากกว่าสองคนขึ้นไป สามคนขึ้นไปอยู่แล้ว เราจะคบเขาหรือเขาจะคบเราอ่ะก็ได้ เราไม่มีประ เขาไม่มีประโยชน์กับเรา อ่ะ เราก็คบได้ เขามีประโยชน์กับเรา เราก็คบได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าวันใดวันนึง คนที่เราคบเนี่ย มาทำให้เราเสียผลประโยชน์ มาทำให้เราเดือดร้อน เรายังจะคบเขาอยู่ไหม อันนี้ก็น่าคิด บางคนก็ไม่คบเลย แต่บางคนก็ถือว่าคบอยู่ บางคนถือว่าช่วยด้วย แต่การที่เราจะช่วยเขาแบบนี้ คือเราควรให้ช่วยเขาแค่ครั้งเดียว แล้วเขาอะสามารถช่วยตัวเองได้ โดยที่เราไม่ต้องช่วยเขาบ่อยๆ ถ้าช่วยเขาบ่อยๆอะ เขาก็จะมาหาให้เราช่วยบ่อยๆ ซึ่งแบบเนี้ยมันไม่เป็นผลดีกับเราในอนาคต แล้วถ้าเราช่วยเขาได้ครั้งนึง เขาสามารถไปตั้งตัวได้แล้ว เขาอ่ะก็เอาตรงเนี้ยไปสามารถช่วยคนอื่นได้ต่อ เหมือนก็เหมือนกับเปลวเทียนที่เราส่องสว่างไป แล้วเขาก็จุดเปลวเทียนส่องสว่างไปเรื่อยๆ อันนี้ขั้นตอนการคบคน แล้ว เวลาดูคนที่เราอยากจะเอาคนมาร่วมงานด้วย ไม่ยากวิธีดู คือไปสถานที่ แห่งหนึ่ง แล้ว มันใกล้จบงานพอดี คนอื่นเขาก็รีบกลับกัน แต่ก็จะมีกลุ่มนึงเขาเรียกว่ากลุ่มที่จิตอาสา เขาจะไม่กลับ เขาจะอยู่ช่วยเก็บข้าวเก็บของอะไรทุกอย่างเลย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย คนแบบเนี้ย น่าเอามาร่วมงานด้วย แต่ถ้าคนที่แบบ รีบมาแล้วก็รีบไป แบบเนี้ยอยากจะเอามาร่วมงานด้วยไหมอ่ะมันก็น่าคิด แต่ก็ด้วยเหตุผลหลายๆประการนานับประการเหมือนกัน คนที่จะ มีความเป็นผู้นำคือ มาก่อนกลับทีหลัง และมีความมีน้ำใจ ต้องดีอยู่สามอย่าง ความรู้ดี ความสามารถดี แล้วก็มีความประพฤติที่ดีด้วย ยกตัวอย่างเรื่องตัวอย่างหนึ่งก็ได้ เคยไปประชุมสถานที่แห่งหนึ่ง แล้ว เราก็ไปละ แล้วเขาก็แยกฝั่งฝั่งซ้ายอ่ะก็ให้พระภิกษุสามเณรนั่ง ฝั่งขวาก็เป็นญาติโยมนั่ง คราวนี้มันก็มีพัดลมอยู่ตรงกลาง เป็นพัดลมตัวเดียว ก็หันมาทางฝั่งพระภิกษุอยู่ซ้ายมือตรงกลางนี่แหละ ระหว่างนั้นก็มีเป็นญาติโยม เขาก็ไปรำหน้าเวทีรำเปิดงาน เราก็นั่งดู คราวนี้ พอเขารำเสร็จแล้ว เขาก็มานั่งข้างล่าง เขาด้วยความร้อนด้วยความเหนื่อย เขาก็เลยบอกหลวงพี่ยืมพัดลมหน่อยนะ หันมาทางนี้ประมาณสิบนาที เขาก็หยิบพัดลมไป เราก็ดูเวลาประมาณห้านาทีก็ยังไม่หันมา ประมาณสิบนาทีก็ยังไม่หันมา หลวงพี่บางรูปก็แบบ เอ้า ทำไมยังไม่หันมา เขาอาจจะคิดในใจแต่เขาไม่พูด แต่ มีเณรอยู่คนนึงอ่ะ เขาไม่คิดอะไรเลย เขาอยากคิดว่าอยากให้มันโดนทุกคนทำยังไงดี เขาก็เลยไปหยิบพัดลมอ่ะที่หันฝั่งขวามาไว้ข้างหลัง อีกตัวนึงไปไว้ข้างหน้า คราวเนี้ยโดนทั้งพระทั้งโยมเลย มันก็เลยแบบ โอ้ ไอเดียดี ถ้าเราคิดยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ยิ่งหวงก็ยิ่งอด หมดเมื่อไหร่ก็ไม่มา ถ้าเราไม่หวงเราก็ไม่อด หมดเมื่อไหร่ก็จะมาเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า